ความเป็นอริยบุคคลกับการละสัญโยชน์ บุคคลสี่จำพวก ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก สี่จำพวกอะไรบ้าง คือ ภิกษุทั้งหลาย 1. บุคคลบางคนในโลกนี้ ยังละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ 2. บุคคลบางคนในโลกนี้ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ 3. บุคคลบางคนในโลกนี้ ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ 4. บุคคลบางคนในโลกนี้ ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหนยังละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ไม่ได้ โอรัมภาคิยานิสัญโยชนานิอัปหีนานิ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ อุปัตติปฏิลาภิกานิ สัญโยชนานิอัปหีนานิ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ ภวะปฏิลาภิกานิ สัญโยชนานิอัปหีนานิ คือสกทาคามี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้แล ยังละโอรัมภาคิยสังโยชน์ไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหนละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ โอรัมภาคิยานิ สัญโยชนานิ ปหีนานิ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ คืออุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ผู้มีกระแสเบื้องบนไปสู่อกนิฏฐภพ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้แล ละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติไม่ได้ ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหนละโอรัมภาคิยสัญโยชน์ได้ ละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ อุปัตติปฏิลาภิกานิ สัญโยชนานิ ปหีนานิ แต่ยังละสัญโยชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ คืออันตรปรินิพพายี ภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้แลละโอรัมภาคิยสัญโญชน์ได้ ละสัญโญชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ แต่ยังละสัญโญชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจำพวกไหนละโอรัมภาคิยสัญโญชน์ได้ ละสัญโญชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ ละสัญโญชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพได้ ภวะปฏิลาภิกานิ สัญโยชนานิ ปหีนานิ คือ อรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้ว ภิกษุทั้งหลาย บุคคลนี้แล ละโอรัมภาคิยสัญโญชน์ได้ ละสัญโญชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้อุบัติได้ ละสัญโญชน์อันเป็นปัจจัยเพื่อให้ได้ภพได้ ภิกษุทั้งหลาย บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก